สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการปรับ ICON ตรง หน้า DESKTOP นี่นะครับ วิธีการปรับก็คลิกขวาครับ เสร็จแล้วก็ชี้ไปที่วิวครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ large icon ครับ เห็นไหมครับ ก็จะใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ หรือจะคลิก medium ก็ได้ครับ medium ก็ขนาดนี้ครับ หรือจะคลิกเล็ก มันมีให้หลายเลือกหลายอันนะครับ หรือนี่คลิกเล็กครับ อันนี้ก็จะเล็กหรือเราจะปรับขนาด โดยการคลิกที่หน้า DESKTOP หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด ปุ่ม Control ที่คีย์เมาส์นะครับ กดแช่ไว้นะครับ จากนั้นก็เลื่อนหมุน เมาส์นะครับ หมุน scroll ที่เมาส์นะครับ เห็นไหมครับ มันสามารถหมุนได้ เล็กเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เท่านี้นะครับ ต้องคลิกก่อนนะครับ คลิกที่ DESKTOP หนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกแช่ที่ Control ปุ่ม Control ที่คีย์บอร์ด จากนั้นก็เลื่อน หมุนคีย์เมาส์นะครับหมุนเมาส์นะครับ หมุนเมาส์ มันก็จะได้ขนาดตามที่ต้องการนะครับ อันนี้แล้วแต่เลือกเลยครับ สบายมากครับ บทนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนครับ ติดตามบทต่อไปครับ สวัสดีครับ